เคสการคลอดที่สงสารเด็กมากที่สุดในชีวิตการเป็นหมอสูนะ เคสนี้เลยจ้ะนะ ต้องบอกว่าหมอสูนะวันๆเจอพันกว่าเรื่องเลยจ้ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าตอนนั้นนะคะนะก็คือว่าทำงานนะคะ ประมาณว่าเรียนอยู่แล้วก็ต้องไปวนนะ ตามโรงพยาบาลใหญ่ๆจ้ะ ปรากฏว่าไปอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลจังหวัดก็รู้อยู่แล้วนะว่าเราต้องรับนะคะเคสหรือว่ารับผู้ป่วยนะจากโรงพยาบาลอำเภอที่ไม่สามารถมีศักยภาพในการดูแลหรือการผ่าตัดมาได้นะ วันนั้นนะคะอยู่เวรจ้ะแล้วก็ได้รับโทรศัพท์มานะคะนะว่าจะมีเคสคุณแม่นะคะนะตั้งครรภ์เป็นน้องแฝดจ้ะแล้วก็อายุครรภ์เนี่ยราวๆประมาณใกล้ครบกำหนดละประมาณสักแปดเดือน ทีนี้เนี่ยค่ะความพิเศษของเคสนี้ก็คือคุณแม่ไม่เคยฝากครรภ์เลยจ้ะนะคะเป็นท้องแฝดแต่ไม่เคยฝากครรภ์นะนอกจากจะไม่เคยฝากครรภ์แล้วนะคะนะก็คือว่าน้องเนี่ยค่ะอัลตราซาวด์ไปแล้วเนี่ย วันนั้นก็อยู่เวรจัดได้รับโทรศัพท์ว่าจะมีเคสนะคะขอส่งต่อมาจากโรงพยาบาลอำเภอค่ะเป็นคุณแม่อายุราวๆประมาณยี่สิบปลายๆนะจ๊ะตอนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่อายุครรภ์ประมาณแปดเดือนแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่แบบช็อกมากก็คือว่าคุณแม่ไม่เคยฝากครรภ์เลยและมาอัลตราซาวด์ปรากฏว่าคุณแม่เป็นท้องแฝดค่ะนอกจากท้องแฝดไม่พอยังมีปัญหาเรื่องรกเกาะต่ำซึ่งรกเกาะต่ำเนี่ยสำคัญมากเลยนะจ๊ะถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องรกเกาะต่ำเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะตกเลือดก่อนที่จะคลอดตกเลือดระหว่างคลอดหรือว่าตอนที่คลอดเนี่ยเสียเลือดมากจนกระทั่งต้องตัดมดลูกก็มีเนาะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบมีการเตรียมตัวใช่ไหมจ๊ะก็ยังไม่จบจากความพีคยังไม่จบก็คือว่าคุณแม่มีภาวะเรื่องของเกี่ยวกับน้องค่ะอยู่ในท่าขวางด้วยบอกว่ารวมทุกอย่างเลยค่ะทั้งไม่ฝากท้องทั้งท้องแฝดทั้งน้องหลูท่าขวางทั้งรกเกาะต่ำต้องบอกเป็นเคสยากเคสหนึ่งเลยทีเดียวนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะนะเราก็วางแผนเต็มที่แล้วสุดท้ายก็ผ่าตัดคลอดน้องออกมาทั้งคู่เดชะบุญที่แบบทั้งคู่ออกมาคลอดออกมาปลอดภัยและก็ไม่มีผลแทรกซ้อนในการทำคลอดรวมถึงว่าน้องหายใจได้ดีค่ะถึงแม้จะเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดก็ไม่ต้องเข้าตู้อบนะนอกจากนี้ค่ะเรื่องรกเกาะต่ำก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเสียเลือดเล็กน้อยไม่จำเป็นต้องให้เลือดไม่ต้องตัดมดลูกราวมันเหมือนจบด้วยดีค่ะแต่ว่าปัญหาก็เกิดว่าวันรุ่งขึ้นค่ะมีพี่พยาบาลเดินออกมาบอกว่าคุณแม่เดินมาบอกว่าคุณแม่ไม่สามารถรับดูแลน้องแฝดทั้งสองคนได้ค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเคยตั้งครรภ์มาแล้วสองท้องก็คือมีลูกมาแล้วสองคนอายุไม่ถึงห้าขวบทั้งคู่แล้วถ้ามีลูกแฝดอีกสองคนเนี่ยเขาจะเลี้ยงดูยังไงเขาไม่สามารถเลี้ยงดูได้และเขาก็จะไม่รับกลับบ้านด้วยแล้วก็เฮ้ยมันได้ด้วยเหรอเฮ้ยลูกทั้งสองคนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวลองค่อยๆคุยกับคุณแม่ดูว่าเราจะพอช่วยเหลืออะไรได้บ้างเนาะเพราะว่าก็แบบสงสารน้องอ่ะคือน้องก็แบบออกมาแบบดีอ่ะสองโลห้าแล้วก็คือทุกอย่างมันก็ควรจะแบบจบด้วยดีใช่ไหมจนรอดค่ะผ่านไปวันรุ่งขึ้น คุณแม่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เนี่ยเหมือนมีแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ค่ะ มีพี่ผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งพอรู้เคสนี้ปุ๊บเขาก็เดินมาหาหมอค่ะ ก็บอกว่าบอกกล่าวว่าหมอคะก็คือว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะ แล้วทีนี้เขากับสามีอ่ะอยู่ด้วยกันมานานประมาณสิบปีแล้ว เขาไม่มีลูก ไม่ว่าจะทำวิถีทางไหนก็ไม่มีลูก แล้วก็คิดว่าไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอค่ะ ที่จะไปทำเรื่องของเกี่ยวกับเด็กหลอดแก้วหรืออะไรที่เพิ่มเติม คือตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว แต่อยากมีลูกจริงๆ จะขอรับเด็กทั้งสองคนนี้เป็นบุตรบุญธรรม แล้วก็บอกเฮ้ยดูแบบโอเคเลยอะคือแบบน้องจะไปอยู่กับคนที่เขาแบบอยากได้นะ แล้วก็น่าจะแบบดูแลเลี้ยงดูเขาได้ดีเนาะ ก็เลยบอกอ่ะโอเคงั้นพี่ก็ประสานงานตามกฎหมายอะไรกันไปนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเบาใจจ้ะวันรุ่งขึ้นค่ะนึกว่าเรื่องจะจบด้วยดี พี่ผู้ช่วยพยาบาลท่านเดิมเดิมกลับมาค่ะ แล้วก็บอกว่าหมอคะที่คุยกันไว้เมื่อวานว่าจะรับเลี้ยงดูน้องเนี่ยต้องขอยกเลิกแล้วนะคะ เราก็แบบฮะทำไมล่ะคะเขาบอกพี่เขาบอกว่าปรึกษากับสามีแล้วค่ะ ว่าแบบเออทุกอย่างโอเคดี แต่ปรากฏว่าผลเลือดอะค่ะ ของคุณแม่น้องที่ไม่ได้ฝากครรภ์น่ะออกมาว่าแม่น้องเป็นซิฟิลิสค่ะและแม่น้องไม่ได้ฝากครรภ์แม่น้องไม่ได้รับการรักษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาปรึกษากับสามีแล้ว ถ้าเกิดว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหาอะไรที่ต้องดูแลต่อเนื่องเขาสองคนน่ะไม่ไหวจริงๆในการดูแลค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่สามารถรับเลี้ยงดูได้ แล้วก็แบบเฮ้ยคือแบบอืมถึงจุดเนี้ยในฐานะหมอมีบุตรยากนะ คือคนน่ะที่อยากมีลูกอ่ะเขาก็อยากมีลูกจริงๆอ่ะทำทุกวิถีทางให้มีลูก แล้วอันเนี้ยคือเป็นความฝันของเขาเลยนะ ที่จะได้ลูกที่สมบูรณ์น่ะกลับบ้านไปทั้งทั้งที่มีผลแทรกซ้อนมีอะไรหลายๆอย่าง แถมเป็นแฝดที่สมบูรณ์ทั้งคู่ด้วย แต่ชะตากรรมมักก็จะเล่นตลกอย่างนี้จริงๆค่ะ